เกี่ยวกับเรื่องของคำสาปว่า
จะไม่ให้มีความสุข
จะไม่มีความสุขขาดกับใครคนหนึ่ง
อืม
ตัดภพตัดชาติกับใครคนหนึ่ง
เมาช่ำยำบันเทิง
ขนลุกเลยค่ะ เจนนี่ถูกอาจารย์โอเล่ทักแรง หรือที่ผ่านมาชีวิตคู่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ อาจจะเป็นเพราะว่าอดีตชาติไปสัญญากับใครเอาไว้ ถูกคำสาปต้องไปตัดภพตัดชาติที่ถ้ำดินเพียงจังหวัดหนองคาย ก็เรียกว่าเปิดหน้าเป็นสายมูเต็มตัวแล้วค่ะ แล้วก็มีความศรัทธาในองค์พญานาคอย่างมากสำหรับเจนนี่เทียนโพสุวรรณ และล่าสุดค่ะ เธอโผล่ร่วมรายการไขความลับโลกวิญญาณกับส้มเช้งสามชาติแล้วก็อาจารย์โอเล่ยานสัมผัส โดยทั้งหมดนะคะ ได้เดินทางไปถ่ายทำที่จังหวัดอุดรธานี ซึ่งในรายการนี้นะคะ มีช่วงที่อาจารย์โอเล่ได้สื่อสารเกี่ยวกับอดีตชาติของเจนนี่ โดยได้เล่าเรื่องราวนะคะ ที่เชื่อมโยงกับการมีบุพกรรมในอดีต ที่เกี่ยวข้องกับปู่อินทรนคราช แล้วก็คำสาปที่เจนนี่เคยพบเจอในอดีตชาติ จากการที่อาจารย์โอเล่ได้สัมผัสพลังของเจนนี่และมองเห็นว่าเธอเนี่ยมีความผูกพันกับสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นถ้ำดินเพียง โดยมีห้องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับองค์สีทอง และมีคำสาปที่ว่าจะไม่ให้มีความสุข ซึ่งหมายถึงความสุขที่จะมาแค่ชั่วคราว ดังเช่นเปลวไฟหรือเปลวเทียนที่ดับไปในที่สุด และอาจารย์โอเล่นะคะยังได้กล่าวถึงเวทมนต์ที่เจนนี่มีมาตั้งแต่แรกเกิด ซึ่งทำให้เธอเนี่ยมีพลังพิเศษที่ไม่ธรรมดา พร้อมกับคำทำนายที่ว่าคืนใจให้ใจ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับการเกิดใหม่ในโลกนี้ และเจนนี่อาจจะมีภารกิจที่ยังไม่เสร็จสิ้นในปัจจุบันค่ะโดยบทสนทนานะคะ เริ่มจากที่ว่าอาจารย์โอเล่ถามส้มเช้งว่าพี่ส้มเคยไปถ้ำดินเพียงใช่ไหม ส้มเช้งก็ตอบว่าใช่ อาจารย์โอเล่เล่าต่อค่ะ จะมีห้องแต่ละห้องจะมีห้องหนึ่งห้องธิดา ที่น่าจะเป็นอะไรสักอย่างเกี่ยวกับปู่องค์สีทอง น่าจะเป็นปู่อินทรนคราช เจนนี่ต้องไปถ้ำดินเพียงจังหวัดหนองคาย เพื่อจะไปตัดขาดกับใครคนหนึ่งตัดภพตัดชาติกับใครคนหนึ่งเพราะคนที่บอกมาผมก็ไม่รู้ว่าทะเลาะอะไรกันมา แต่เกี่ยวกับเรื่องแรงอาฆาตเกี่ยวกับเรื่องคำสาปทางด้านเจนนี่ก็พูดขึ้นมาทันทีเลยค่ะว่าคำสาปนั้นก็คือจะไม่ให้มีความสุข ด้านอาจารย์โอเล่นะคะ ก็เผยต่อว่าความสุขได้มาแค่เพียงเปลวไฟเปลวเทียนแล้วก็จบดับไป และใครที่จับตัวเจนนี่ก็จะเป็นไฟทันที เพราะเจนนี่เคยอธิษฐานกับเขาเอาไว้ว่า จะไม่มีใครจนกว่าเขาจะมาเกิดเป็นมนุษย์ด้วยกัน แต่เจนกลับมาเกิดก่อน ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ แต่น่าจะอยู่บริเวณนั้น เพราะมองเห็นมีคำว่าปู่อินทรนคราช และที่นั่นก็คือย่าเกล็ดแก้วนอกจากนี้ค่ะอาจารย์โอเล่ได้หยิบกระดานขึ้นมาถอดรหัสพร้อมเผยว่ามีอยู่คำหนึ่งคืนใจให้ใจเกิดใหม่ในโลกา แล้วก็ทักเจนนี่ว่าเป็นคนที่มีอาคมเวทมนต์มาตั้งแต่แรกเกิด เหมือนไปทำอะไรใครเอาไว้เกี่ยวกับวิชาอาคม ทางด้านเจนนี่นะคะก็พูดขึ้นมาว่าเธอเป็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ถ้าอยากจะได้อะไรหรือทำอะไรแค่คิดก็มาเลย แค่ชี้ว่าอยากได้อะไรก็ได้เลย พูดแค่ว่าใครจะเป็นอะไรก็เป็นเลย นี่ก็เป็นเรื่องราวในอดีตชาติของเจนนี่ที่อาจารย์โอเล่ถอดรหัสได้ ซึ่งก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ และเธอก็ได้เดินทางไปตัดภพตัดชาติที่ถ้ำดินเพียง ซึ่งเห็นว่าจะมีให้ชมใน อี พี ต่อไปค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ